สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่พบกับผมสอนอพระเครื่อง FC ในช่อง Sornor Channel อีกแล้วครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนพ้องน้องพี่ไปชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนอคฺคธมฺโม อดีตเจ้าวาดวัดเกริ่นกฐิน เป็นพระปิดตามหาอุดนะครับพิมพ์จัมโบ้นะครับฝังตะกรุดทองคู่นะครับ ไปชมในคลิปนะครับ ว่า พระปิดตามหาอุด ฝังตะกรุดทองคู่ ดูอย่างไรนะครับมีจุดสังเกตตรงไหนบ้างนะครับไปชมในคลิปนะครับก่อนไปชมคลิปฝากเพื่อนพ้องน้องพี่กด Subscribe หรือกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป ไปชมในคลิปกันเลยนะครับ ครับที่เพื่อนพ้องน้องพี่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนอคฺคธมฺโม อดีตเจ้าวาดวัดเกริ่นกฐินจังหวัดลพบุรี คลิปนี้จะพามาชมศึกษาดู พระปิดตามหาอุด เนื้อผงพิมพ์จัมโบ้ รุ่นแรกนะครับซึ่ง ฝังตะกรุดทองคำ2ดอก ไปชมกันนะครับว่า พระปิดตา พิมพ์จัมโบ้ ดูลักษณะแบบไหนเป็นแบบไหนบ้างนะครับ มาชมกันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ จะออกสีเทานะครับ นี่นะครับ ออกสีเทาๆนะครับ บางองค์ก็จะออกซีดกว่านี้นะครับ นี่คือที่เหลืองเห็นเหลืองๆนั่นคือตะกรุดทองคำนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับจะสวยงามนะครับ ก็การแกะพิมพ์ทรงนะครับก็คือเป็น ปิดตามหาอุดนะครับ ก็พุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยมหาลาภนะครับ นิ้วคมลึก ชัดเจนนะครับแล้วก็ แขน สวยงามนะครับแกะได้สวยงามนะหูเห็นชัดนะครับใบหูนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ แกะได้งดงามนะครับ จำนวนสร้างน้อยมากนะครับที่ทางวัดแจ้งไว้ในใบเบอร์ชัวร์ก็69องค์นะครับ พระมหาอุดรุ่นนี้นะครับก็มีแบบ ฝังตะกรุดทองคำ2ดอก ฝังตะกรุดเงินทอง นะครับฝังตะกรุดทองเดียว ตะกรุดเงินแล้วก็ไม่ฝังตะกรุดนะครับ นะแล้วก็จะแยกเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ แต่องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ฝังตะกรุดทองคำ2ดอกนะเนื้อจะออกสีเทานะครับจำนวนสร้าง69องค์นะครับ ไปดูรายละเอียดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับก็นี่นะครับที่เราเห็นอยู่นะครับนี่ก็คือเป็น ตะกรุดทองคำนะครับนี่2ดอกนะ เนี่ยนิ้วเห็นชัดเจนนะครับร่องนะครับ ความคมชัด นะ นี่นะครับหู นิ้วร่องลึกนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหลัง นี่ ด้านหลังก็ มีคำว่าวัดเกริ่นกฐินลพบุรีนะครับ นี่นะครับ แกะได้สวยงามนะครับ แล้วก็มีคำว่าหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ นี่คือ พิมพ์จัมโบ้นะครับ ความหนาขององค์พระ นี่นะครับอันนี้วัดจากขอบนะครับก็ประมาณ6 มิลนะครับประมาณ6 มิลนั่นแหละ5 มิล กว่าๆนะครับตีว่า6 มิลนะครับ ความกว้าง ถ้าเราดูอย่างนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ3 เซนนะครับ3 เซนนะครับ ความสูง ก็อยู่ประมาณ 3.7 นะครับนะ อันนี้เป็นเนื้อเทานะครับ พระองค์นี้ผู้ครอบครองก็เป็นของคุณ ประวิทย์เมธาวรลักษณ์นะครับหรือโจ้จันประดิษฐ์นะครับ รองประธานชมรมพระเครื่อง หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับแล้วก็เป็นทีม กรรมการรับและตัดสินพระงานประกวดพระเครื่องโต๊ะหลวงพ่อเพี้ยนยอดนิยมนะครับ ก็ท่านก็ให้มา ทำคลิปเพื่อให้ศิษยานุศิษย์ได้ศึกษากันนะครับ ไปดูอีกองค์นะครับ นี่อันนี้จะออกดำนะครับ นี่ก็เป็นพิมพ์จัมโบ้นะพิมพ์ใหญ่นะอันนี้ฝังตะกรุดทองคำเหมือนกันนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ เป็นตะกรุดทองคำ2 ดอกนะครับ องค์นี้ค่อนข้างจะสวยกว่าองค์เมื่อกี้นะครับเพราะว่าขอบยังสมบูรณ์แบบนะไม่มีบิ่นเลยนะครับขอบคมเลยนะครับเนี่ย ซึ่งพระองค์นี้ก็เป็นของคุณ ประวิทย์เมธาวรลักษณ์เหมือนกันครับหรือคุณโจ้ จันประดิษฐ์เหมือนกันนะครับก็ท่านก็ ส่งมาให้เพื่อให้มาทำคลิป เพื่อให้ศิษยานุศิษย์ได้ศึกษา ได้ ง่ายขึ้นนะครับว่า พระปิดตามหาอุตม์ พิมพ์จัมโบ้นะครับ เนื้อดำ นะ ดูยังไงครับเนี่ยถ้าดูนะ สวยงามนะครับ ผมแทบไม่อยากจะจับอะไร ของเขามากนะครับ นี่นะฮะมาดูด้านหลัง ก็แกะเหมือนกันนะครับเหมือน เนื้อสีเทานะครับเหมือนกันนะครับ คำว่าหลวงพ่อเพี้ยนนะครับแล้วก็มีคำว่าวัดเกริ่นกฐินลพบุรีนะครับ มียันนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับขนาดเท่ากัน นะครับ ดูใกล้ๆเทียบกันนะครับ นี่ครับจะเห็นชัดนะครับความแตกต่าง องค์ซ้ายมือที่เราเห็นอยู่ จะออกเทานะครับองค์ขวามือจะออกดำ บางองค์จะดำเข้มเลยครับดำเนื้อมันๆเลยนะครับ แล้วก็บางองค์ก็เทา จืดๆนิดครับจืดกว่านี้อีกหน่อยนะครับ นี่ครับเป็นพระปิดตามหาอุด เนื้อผง นะพิมพ์จัมโบ้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะเอาพิมพ์อื่นๆมา ทำคลิปให้ศึกษากันนะครับว่า เหมือนกันไหมนะครับ คลิปนี้ก็ศึกษาดู พิมพ์จัมโบ้นะเนื้อสีเทา กับเนื้อสีดำนะครับฝังตะกรุดทองคำ2ดอกนะครับ พุทธศิลป์สวยงามนะครับ นะเปี่ยมล้นด้วยพุทธคุณนะครับด้วยบารมีของ หลวงพ่อเพี้ยนอคฺคธมฺโมนะครับ ก็สามารถไปติดตามหรือศึกษา เพิ่มเติมได้ที่ เพจ Facebook เพจสน.พระเครื่อง FC หรือเพจ Facebook ชมรมพระเครื่อง หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐิน ได้ตลอดนะครับ หรือติดตามในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel มีลงแนะนำเพื่อศึกษาดู วัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังแต่ละรุ่นของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับสามารถติดตามได้นะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากเพื่อนพ้องน้องพี่ กด Subscribe หรือกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป คลิปนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ